ช่องส่องผี วันพุธที่ สิบหก กันยายนนี้พบกับ
เขาเล่าว่าที่ตรงนี้เป็นที่ปลิดชีพของเจ้าแม่เขาสามมุขกับเจ้าพ่อแสน
ตำนานเจ้าแม่เขาสามมุข
เคยสาบานกันไว้ว่าจะรักกันตราบชั่วนิจนิรันดร์ถ้าไม่ได้เป็นตามนั้นขอให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องมาโดดหน้าผา
เรื่องราวของความรักที่จบลงด้วยความตาย
คือท่านเคยสัญญากันว่าเกิดวันเดียวกันไม่ได้ ถ้าหากตายก็ขอให้จับมือกันตายด้วยกันตลอดไป
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่องส่องผี พุธนี้ สองทุ่มสิบห้า ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก
สุดปัง ปัง ปังปังปังปีสุดปัง ปัง ต้องดู อี พี นี้ว่าไป ว่าซ่าน อืม